แฮชแท็กน้ำมันรั่วมาบตาพุดมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีน้ำมันดิบรั่วกลางทะเลที่นิคมมาบตาพุดกว่า สี่แสน ลิตรนะครับและคาดว่าจะลอยเข้าชายฝั่งหาดแม่รำพึงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดในวันศุกร์นี้ครับโดยทางบริษัทปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนนะครับได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนะครับว่าพบน้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลเมื่อช่วงสามทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับและทางบริษัทเนี่ยก็สามารถเข้าคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้วและมีการหยุดการรั่วไหลได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนกว่าๆนะครับขณะนี้กำลังเร่งใช้เรือฉีดพ่นน้ำยาเพื่อขจัดคราบน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่ามีความอัปเดตมีสถานการณ์คืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมทราบนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับกรมควบคุมมลพิษเนี่ยได้จำลองการเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันและก็พบว่ากลุ่มน้ำมันดังกล่าวเนี่ยอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งบริเวณหาดแม่รำพึงถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้นะครับเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับปริมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลิตรซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับคือหลายคนเนี่ยก็กังวลถึงผลกระทบที่มันจะตามมาในวงกว้างนะครับว่าคราบน้ำมันเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการประมงการเพาะเลี้ยงชายฝั่งหรือส่งผลกระทบทางอ้อมต่อเศรษฐกิจในชุมชนท้องถิ่นและก็ระดับประเทศนะครับอ่ะยังไงก็ฝากแชร์ข่าวนี้กันด้วยนะครับ